ตัวอะไร
ไม่ได้หรอ
ฮะ
เรามาอยู่ใน อี พี ที่สองกันนะครับ
จุดไฟไม่ได้วะโคตรร้อนเลย โคตรเจ็บ รู้สึกร้อนตรงละ อะไร
ก็หาไฟแช็กไง เราต้องไปหาไฟแช็กมาใหม่ละ เหมือนเหมือนที่มันอัปเดตมาภาพมันจะชัดขึ้นนะ แล้วก็โฟโฟกัสขึ้นแหละ นี่ผมมาจุด ตอนเช้านั่นแหละ
แล้วก็จุดดิ โอ้ย นี่ อุ้ยโอ้ย
มาดูกัน หนังสือ หนังสือเรียนที่จุดมาเมื่อวาน
นี่เหรอ
เฮ้ยอย่า ไม่ถนัดแต่ถือให้หน่อยดิ อิ้ว เมื่อจริงก็จุดเด็
อุ้ยเฉียโดนกู
อ่ะดูดูที่สมุดดิ
หูน้ำเหรอ
อืมมีเปียก เพราะว่าล้างเพราะว่าฉีดน้ำราดใส่
ว่าผมจะจุดกันนะฮะ
แล้วก็อย่าไปเซิร์ชหาโรงเรียนผมด้วย งั้นผมตายแน่
ทำไมเหรอ
มันมีน้ำไง
มาเริ่มจากหน้าแรก
อ่ะจุดหน้าแรก
ก่อนเลย หน้าแรกก็คือหน้าเลย
แต่มันลามเอง จุดทั้งเล่มนั่นแหละ
ขออนุญาตนะครับ
อิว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 
ลำโพงลำโพง
ติดละติดละ
เอาเลย
เมื่อกี้ทุบไฟอ่ะ
เป็นไง
ผมไม่รู้นะว่าไอคลิปนี้เนี่ยมันจะเห็นแบบว่า มันจะเห็น คลิปเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะ ดับไฟ เลย นะ ดิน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 มา นี่
หลบ ทุกคนหลบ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 ไปเถอะ จะถ่ายนะ ออกไปจะถอดเกง
อิว
ไหลไปทาง เชี่ยวไฟแช็ก
วายวาย คลิปนี้มีมีเพียงเท่านี้นะครับ จากลาได้แมวนะ แมวแมว อือหือหือ